กราบสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ EP ที่167นะครับมาพบกับผมนะครับ บอย พระรองนะครับ ก็ต้องสวัสดีคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่ทุกๆท่านเลยนะครับEP นี้บอย พระรองก็มีพระ เครื่องนะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมอีกเช่นเคยนะครับEP ที่แล้วก็ต้อง กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ปิดไปเกือบหมดนะพี่ๆเหลือแค่องค์เดียวนะพี่ๆเหลือองค์เดียวเอง EP ที่แล้วนะครับ เหลือแค่หลวง ปู่ศิลป์องค์เดียว ที่เหลือปิดหมดเลยก็ต้องขอบพระคุณ มากๆเลยนะครับนี่หลวงปู่ศิลป์วัดละ นี่ แพงไปหรือเปล่าพี่ๆ EP ที่แล้วเปิดไปเท่าไหร่150หรือ180นะ ไม่รู้เหลือองค์เดียวนะเผื่อพี่ๆท่านไหนยังชอบอยู่นะครับ เผื่อพี่ๆที่ยังไม่เห็นนะ EP ก่อนนะครับ EP นี้เอาไป150พี่ๆ150ไม่รู้ว่า EP ที่แล้วเปิดเท่าไหร่เอา150นะทันหลวงพ่อนะครับ มา EP นี้มีอะไรมาให้ชมนะครับ เอาพระชุดไปก่อนพี่ๆพระชุดนี้สวยนะ นี่ใครไวใครได้นะพี่ๆชุดนี้สวยนะ นี่อันนี้เหรียญอัปปาก้าหลวงพ่อเดิมปี39นะครับ นี่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลย เนี่ยผมเคยขายเนื้อทองแดงไป300นะพี่ๆเชื่อไหม แต่นานแล้วแหละ เนี่ยเคยขายพิมพ์นี้แหละเนื้อทองแดงไป300อันนี้ได้เป็นเนื้อปากก้ามา ดูอะพี่ๆ พระปี39นะพี่ๆดูนะครับเก็บเก่านะ เก่าเก็บนะพี่ๆดูจมูก สวยมากอะเนี่ย แยกมาขายเป็นองค์ยังได้เลยนะแยกมาปล่อยเป็นองค์ยังได้เลยนะ อันนี้กลัวพี่ๆไม่คุ้มนะครับ ดูครับตัวตัดชัดเจนพี่ๆ กลัวพี่ๆไม่คุ้มนะครับให้ไปเป็นชุดเลย อันนี้องค์ที่หนึ่งนะ นี่ ไม่ทันหลวงพ่อนะพี่ๆหลวงพ่อพ่อเดิมเป็นพระ ยุคเก่าๆนะ24กว่า24กว่า อันนี้องค์ที่หนึ่งนะ อันนี้เป็น หลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่วัดอะไรเนี่ยวัดท่าหลวง ปี53พร้อมกล่องพี่ๆพร้อมกล่องอีกแล้วนี่สวยๆเลยพี่ๆนี่ เนี่ยผ้าอย่างนี้แบ่งเป็นองค์ยังได้เลยนะครับ แต่พอดีบอย พระรองได้มาไม่แพงก็เลยมาจัดชุดให้พี่ๆนะครับต่อโค้ดพี่ๆเนี่ย สะสมได้ เนี่ย สำหรับพี่ๆที่ไม่อยากใช้ทุนเยอะนะพี่ๆได้พระหลายองค์เนี่ยรอยประกบชัดเจนสวยงาม มีโค้ดด้วยนะที่สำคัญเนี่ยพี่ๆเนี่ย อาจจะไม่แพงมากพี่อาจจะไม่แพง แต่ก็เราได้พระหลายองค์ใช้ทุนไม่เยอะ นี่อันนี้กิ่งหลวงพ่อดำวัดหัวลำโพงนะครับ ปี41บอกเลยว่าชุดนี้สวยคุ้มค่าแน่นอนพี่ๆองค์เดียวก็คุ้มแล้วนะครับ นี่ วัดหัวลำโพงอุดกิ่งนะพี่ๆ อุดกิ่งกิ่งดัง แล้วสวยด้วยนะนี่สวยด้วยถือว่าสวยนะสภาพนี้นะครับ ปี41นะ หลวงพ่อดำวัดหัวลำโพง3แล้วนะยังไม่พอพี่ๆยังไม่พอ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทันใจพี่ๆกระไหลทอง นี่หลวงพ่อทันใจ น่าจะเคยเลี่ยมทองเก่ามานะ เนี่ยรอยอย่างนี้เป็นรอยน่าจะรอยเลี่ยมทองนะ เพราะว่าบางท่านเขาศรัทธานะเขาก็พระถูกพระแพงเขาก็เลี่ยมใช้นะพี่ๆบางคนนะครับไม่ได้ยึดติดว่าต้องเป็นพระแพงนะครับเขาชอบเขาศรัทธาเขาก็เลี่ยมใช้นะครับ4แล้วนะ5จะเป็นพระสังกัจจาย พระสังกัจจายทรงเครื่อง นี่ สวยเหมือนกันนะไม่รู้ที่อยู่ไหน ส่องให้ดูก่อนเผื่อพี่ๆรู้จัก จมูกดีๆ นี่นะครับ พระมหาธานีนะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรอะมหาเข้มเหรอ28 ปี อันนี้ผมไม่รู้จักนะ เนี่ย5องค์นี้นะพี่ๆ5องค์นี้นะ1 2 3 4แล้วก็5เนี่ย5องค์นี้ พี่ๆท่านไหนรับนะครับ บอย พระรองเอา200นะครับพี่ๆ เอา200เท่านั้นนะครับ หลวงพ่อเดิมองค์เดียวก็คุ้มแล้วพี่หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเงินนะครับ200รวมส่ง ชุดที่2นะ นี่ ชุดที่2นี่พระเจ้าสัวผงพายกุมารรุ่นมหาเศรษฐีนะครับ ปลุกเสกโดยหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่นะครับหลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร หลวงปู่ชวนวัดเขาแก้วนะครับหลวงปู่ฮ้อวัดชุมแสงโอ้โหสุดยอดแล้วพี่ อันนี้ผมเข้าไปดูข้อมูลให้นี่ บางคนขาย เกือบพันนะพี่ ลองเข้าไปดูก่อนได้นะ เนี่ยได้เป็นหลวงปู่ศิลป์ปลุกเสกนะหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครแค่นี้ก็คุ้มแล้วพี่ ข้างหลังน่าจะฝังพลอยนะ นี่นะครับ ฝังพลอย เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนแล้วกัน นี่นะครับ จมูกหักไหม จมูกเปิดเฉยๆนะพี่ๆจมูกเปิดเฉยๆแต่โดยรวมก็ยังถือว่าสวย นี่ ข้างหลังเป็นราหูฝังพลอยนะครับ แล้วก็เขียนคำว่าเพชรน้ำเอก ข้างล่างรันหมายเลข14271นะครับ14271นี่ผงพายกุมารนะครับพิมพ์เล็ก องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะอันนี้ก็ให้เป็นชุดพี่ๆอันนี้ก็ให้เป็นชุดเหมือนกัน กลัวไม่คุ้มนะกลัวไม่คุ้มนะครับ องค์ที่สอง นี่พระปกนาคปกวัดเนินสว่างนะครับระยอง สวยมากนะองค์นี้ปกนาคปกองค์นี้นะพี่ๆผมดูผมยังชอบเลย นี่ พระนาคปก ข้างหลังจะเป็น พระเจ้าตากสินมหาราช นี่พี่ๆ สองแล้วนะ สามจะเป็น สมเด็จเพชรกับนะครับวัดลาดสิงขรคุ้นๆอยู่นะวัดนี้นะวัดลาดสิงขร เป็นพิมพ์ปกโพนะครับสะดุ้งกลับพี่ๆสะดุ้งกลับกับลายกลายเป็นดี ข้างหลังเป็นยันเหมือนยันหลวงพ่อทองสุขเลยนะเหมือนยันหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงอะ น่าจะทางใต้นะพิมพ์วัดเขาตะเขาแหละพี่ๆเนื้อก็ถือว่าโอเคอยู่นะ พี่ๆเนื้อก็ถือว่าโอเคอยู่นี่มวลสารเต็มๆเลย นี่ สามแล้วนะนี่ข้างหลังยันนี้นะ สามแล้ว องค์ที่สี่จะเป็นนี่เลย พระพุทธชินราชเก่าพี่ๆปี08นะ นี่ใครอยากได้เหรียญเก่าไปส่องนะพี่ๆ นี่นะครับที่ระลึก ผูกพันธสีมานะครับเหรียญเล็ก ไม่โฟกัสเลยเล็กเกิน นี่ปี08นะพี่ๆวัดเกาะหวายนครนายก ปี08 4แล้วนะ องค์ที่5จะเป็นหลวงพ่อวัดโกกากนะพ่อปู่วัดโกกากปี59นี่สวยๆเลย5องค์นี้5องค์นี้พี่ๆ5องค์นี้นะครับ ไหนอะ อีก2องค์อะ อ๋อนี้ หน้าปกหาไม่เจอนี่นะครับชุดจิ๋วๆแล้วก็ ขุนแผนกับ สมเด็จนะครับ ชุดนี้ก็200นะพี่ๆเนี่ยชุดนี้ก็200ขุนแผนองค์เดียวก็คุ้มแล้วพี่ๆขุนแผนองค์เดียวก็คุ้มแล้วนะ ต่อไปพี่ๆต่อไปนะครับ หลวงพ่อพัดบุญญากาโมบอยพระรองได้มา3องค์ได้มา3องค์พี่ๆ แต่บอกเลยว่าสวย เนี่ยอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดของหลวงพ่อพัดนะครับ ที่ระลึกอายุงาน100 ปีปี64นะนี่ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยได้มาเลยเพิ่งเคยได้ เนี่ยเพิ่งเคยได้ของหลวงพ่อมานะครับ นี่ บอกเลยว่าสวย นี่มวลสารเต็มๆเลยนะฝังตะกรุดนะครับนี่ มีเม็ดมวลสารด้วย จมูกเป๊ะเลยพี่ๆจมูกเต็มเลยนะครับ มีจีวรหลวงปู่ด้วยข้างหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่นะ สวยดีคลาสสิกมาก ต่อโค้ดดอกจันทาทอง พัดนิรันตราย2061สวยมากพี่ๆผมยังชอบเลยนะ อันนี้แบ่งพี่ๆก่อนนะเนี่ยถ้าไม่มีใครเอานี่ผม จะ อยากเอาไปเลี่ยมมากเลย ก็เปิดให้พี่ๆก่อนแล้วกันเอา200เนี่ยพี่ๆเอา200นะ200รวมส่งนะครับ แล้วก็คู่นี้เดี๋ยวบอยพระรองให้เป็นคู่เลยนะพี่ๆให้เป็นคู่เลยนะครับพอดีได้มาไม่แพงนะครับ เศรษฐี99รวยรวยรวยนะครับ ปี63อัลปาก้า นี่ให้เป็นคู่เลย ซีนเดิมด้วยนะนี่ เป็นพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ไตรมาสคล้ายๆพิมพ์ไตรมาสหลวงพ่อรวย องค์นี้จมูกแตกนิดเดียวนะไม่ยุบนะพี่จมูกแตกมานิดเดียวเป็นเนื้อ กระไหลหรืออัลปาก้าเนี่ย อัลปาก้านะพี่ๆเป็นอัลปาก้านะครับ ดูเป็นอัลปาก้านะ นี่นะครับรอยกึ่ง อันนี้หมายเลข1060อันนี้องค์ที่1เดี๋ยวให้ไปคู่กันเลย อันนี้ไม่ไปแกะซีนนะซีนยังไม่แกะเลยพี่ๆไปแกะลุ้นเลขลุ้นนั่นเอาแล้วกัน นี่นะครับคู่นี้ สวยๆอย่างนี้นะครับคู่นี้บอย พระรองเอา เท่าไหร่ดีอะเอา180ไม่รู้ ได้มาไม่แพงก็เอาราคานี้แหละ180นะครับ ต่อไป ได้ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันปี64อันนี้เป็นปี ใหม่ๆอยู่ เผื่อพี่ๆท่านไหน ชอบ ก็เช่าได้หมดนะพี่ๆจะปีใหม่ปีเก่านะครับ นี่เนื้อเอกลักษณ์เลยนะเนื้อวัดเครือวันเนี่ย ขนาดปีใหม่ยังดู เหมือนมันมีรอย เนี่ยพี่ๆพวกรอยแตกรอยแยกพวกนี้นะครับ ทำให้เราพิจารณาเนื้อวัดเครือวันได้เป็นเอกลักษณ์อ่ะพูดง่ายๆ อันนี้เป็นพิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์หูซาเบ้านะ ข้างหลังแบบ นี่ ถือว่าทำได้ดีนะพี่ๆปิดทอง ปี64เผื่อมีท่านไหนชอบนะครับ ราคาเบาๆพี่ๆ เอาไป120นี่120ต่อไป วัดพระรองได้หลวงพ่อกวยวัด ดอนประดูมาองค์หนึ่งไม่เคยเห็นเหมือนกันนะพี่ๆผมลองเข้าไปหาข้อมูลในกลุ่มดูให้นะครับกลุ่ม ก็มีการจัดสร้างอยู่นะพี่ๆมีการจัดสร้างอยู่นะ เพราะก็ไม่ได้รู้ทุกรุ่นนะพี่ๆนี่จมูก สวยๆเลย จะมี พิมพ์คำ ในบล็อกจะมีคำภาษาอังกฤษตัวดี2ตัว น่าจะย่อมาจากดอนประดูแหละพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับขยับปั๊มซ้อนๆอย่างนี้นะครับ ทำให้เราพิจารณาง่าย เนี่ยพวกเส้นตามขอบพวกนี้พี่ๆพวกเส้นที่เรียงมาตามขอบพวกนี้ พวกปี6ที่ออกวัดโคสิก็มีนะพี่ๆเนี่ยจะมีเส้นวิ่งตามขอบยาวๆลงมาอย่างเงี้ย ส่วนมากวัดโคสิจะมีโค้ดนะอันนี้ผมเข้าไปดูในกลุ่มให้แล้วนะครับว่าที่เขาลงก็ไม่มีโค้ดนะพี่ๆไม่มีโค้ดเหมือนกันน่าจะไม่ได้ตอก พี่ๆท่านไหนมีข้อมูลก็เสริมได้นะครับ ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะครับ ไม่ได้รู้ทุกองค์เผื่อพี่ๆท่านไหนมีข้อมูล ก็บอกหรือเสริมกันได้นะครับ ไม่ได้ให้องค์เดียวพี่ๆพอดีผมได้มาคู่กัน อันนี้เป็นองค์ใหม่นะองค์ ที่แล้วปิดไปหมดแล้วนะนี่รวยๆเฮงๆบอกเลยว่าคุ้มอ่ะ EP นี้นะครับ เนี่ยสวยๆเลย บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน EP ก่อนผมเปิดองค์ละ150นะ เนี่ยคู่นี้เอา200เนี่ยพี่ๆคู่นี้เอา200องค์เดียวก็200นะผมแถมหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อกวยเอา200แถมหลวงพ่อรวยไปให้ด้วย นี่ คู่นี้เลย200ได้คู่นี้นะคุ้ม แน่นอนพี่ๆนี่บางคนเขายังขายได้200อยู่นะ นี่นะครับเหมือนซื้อ1แถม1 <laughs> อยากให้พี่ๆคุ้มๆกันนะครับ ต่อไป ได้เหรียญหลวงปู่สิงห์ทองประภากโลมานะปี59ปี59ยังทันหลวงพ่อนะครับ พร้อมกล่องสวยๆเลยเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อนั่งเต็มองค์ นี่พระอริยสงฆ์นะครับ พระอริยสงฆ์6แผ่นดินนะครับ นี่ประวัติท่านน่าสนใจมากพี่ๆน่าโอ้โหปั๊ม กระแสปั๊มสวยๆเลยพี่ๆนี่105ปีนะครับ ตอนหลวงปู่สร้างเหรียญนี้หลวงปู่105ปีนะพี่ๆฟังไม่ผิดนะครับ เป็นอีก พระเกจิหนึ่งนะครับที่อายุยืนมากนะครับนี่ อันนี้หมายเลข409หลวงปู่สิงห์ทองนะครับประภากโลวัดป่าธรรมวิเวกจันทบุรีนะครับ น่าจะอำเภอสอยดาวไหม น่าจะสอยดาวไหมพี่ๆใช่หลวงสอยดาวนะวัดซับตาลี นี่จะมีหลวงปู่ที่ชื่อคล้ายกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่อคล้ายแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะทางพระผมก็เรียกไม่ถูกแล้ว ที่ประภากโลเหมือนกันนะ หลวงปู่สิงห์ทองประภากโลที่อยู่ ยโสอ่ะอีกรูปหนึ่งนะคนละรูปนะพี่ๆอันนี้องค์ที่หนึ่งนะอันนี้หมายเลข409อันนี้องค์ที่สอง เอาเบาๆไปเลยพี่ๆยังสะสมได้นะวัตถุมงคลหลวงปู่มีกลุ่มลูกศิษย์เล่นหานะครับ มีกลุ่มลูกศิษย์เล่นหานะครับ ไม่แพงเราก็เช่าได้นะพี่ๆถ้าเราชอบนะองค์นี้จะม่วงๆหน่อยนะครับ สวยดีนะครับองค์นี้จมูกดี เมื่อกี้ก็จมูกดีนะ นี่ ทรงนิยมเลยนะครับทรงคลาสสิกเสมาหลวงปู่ทิมเลยทรงนี้ นี่หมายเลข1268เหรียญที่2นี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ผิวม่วงๆเลย พี่ๆท่านไหนชื่นชอบบอย พระรองเอาเหรียญละ150เท่านั้นนะครับ เหรียญละ150เท่านั้นนะพี่ๆมีอยู่2องค์นะครับ เอาเหรียญละ150เท่านั้น เผื่อมีใครชอบนะ ยังเก็บได้พี่ๆวัตถุมงคลหลวงปู่นะครับ พี่ๆท่านไหนอยากฟังประวัติหลวงปู่เต็มๆนะครับเข้าไปฟังที่ ช่องอาจารย์ยอดก็ได้นะพี่ๆมีอาจารย์ยอดมี มีประวัติอยู่ น่าสนใจนะนี่ประวัติหลวงปู่นะครับท่านเป็น พระ สายกรรมฐานนะ สายหลวงปู่มั่นหลวงปู่คำคณิงนะครับ ท่านธุดงค์ไปทั่วเหมือนกันลองเข้าไปดู น่าสนใจน่าเก็บอะพูดง่ายๆอะ ท่านปลุกเสก ท่านตั้งใจทุกรุ่นนะ ตั้งใจทุกรุ่นเลย ทำดีอะพี่ๆไม่ได้ทำแบบ นั่นแหละเขาบอก ให้เขาไปใช้ให้เขาไปนั่นนะเขาบอกหลวงปู่ตั้งใจทำทุกรุ่นเลย อันนี้จะเป็นปิดตารวยทันใจ ได้มาสองเนื้อ จะเป็นเนื้อดำกับเนื้อเทานะเดี๋ยวผมเอาเนื้อดำให้ดูก่อนพี่ๆนี่นะอันนี้ เนี่ยเจ้าของเก่าเขาเขียนไว้นะ หมายเลข960ปิดทอง จะมีทั้งแบบปิดทองไม่ปิดทองนะพี่ อ้าวไม่ใช่960นะ อะไรอะ960แปะผิดหรือเปล่า อันนี้หมายเลข185นะพี่185นะ หรือไม่ก็สลับกล่องกันแน่เลย นี่คลาสสิกเลยทรงนี้นะครับ นี่ มีรอยประกบบล็อกนะครับ ข้างหลังนะครับ สวยเลยนะพี่ๆสวยเลยนะครับ ของหลวงปู่สิงห์ทองนะครับน่าเก็บมากพี่ๆ อันนี้ หมายเลข185ผมว่าต้องเป็นกล่องนี้แน่เลยสลับกันแน่ ใช่ สีดำต้องอยู่กล่องนี้พี่ๆผมน่าจะสลับกัน อันนี้ ใช่จริงๆด้วย185แล้วอันนี้หมายเลข126ติดแบงค์ใช่พี่ๆผมสลับกล่องเองแหละ เจ้าของเขาเขียนมาถูกแล้วผมมาสลับกันเอง นี่องค์นี้คลาสสิกเหมือนกันติดแบงค์นะครับ ดูมวลสารนะครับพี่ๆเห็นมวลสารลอยไหม นี่ครับหลวงปู่ตั้งใจทำมากพี่ๆเก็บได้ราคาไม่แพงนะครับ นี่126นี่ นี่เนื้อดำมี2องค์ เนื้อดำมี2องค์นะครับติดแบงค์กับปิดทองนะครับติดแบงค์กับปิดทองอันนี้จะเป็นเนื้อออกเทาๆนะครับ นี่ อันนี้หมายเลข960องค์เล็ก นี่นะครับ960นะพี่ๆคลาสสิกดี สวยด้วยนะ น่าเก็บ960ทาทองนะครับมีกล่องครบพี่ๆมีกล่องครบนะครับ ปี59ทันหลวงปู่ อันนี้หมายเลขอะไรเอ่ย อันนี้หมายเลข981นี่นะครับ981ทองหลุดละ ไม่อยากจับเยอะเลย สวยดีนะครับ องค์นี้น่าจะมีเกศาด้วยนะเนี่ย ใช่จริงๆด้วยนะครับมีเกศาด้วยนะพี่ๆบอกเลยว่าคุ้มอ่ะ คุ้มคุ้มคุ้ม เอาไปพี่ๆเอาไปราคานะครับ ราคาองค์ละ150พี่ๆองค์ละ150เท่านั้นนะครับโอ้โห ไม่ต้องไปเดินหานะครับบอยพลอง หามาให้แล้ว เผื่อพี่ๆท่านไหนชอบนะครับ150ได้คะแนนแพร 2,000 มาองค์หนึ่ง คะแนนแพร 2,000 พร้อมกล่องเดิมสวยปิ้ง โอเค EP นี้ก็ไล่ครบแล้วนะพี่ๆ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปของบอย พระรองนะครับ สนใจรายการไหนถูกใจรายการไหนก็นี่เลยนะครับ 0655864932 นะครับ EP นี้ไล่ครบแล้วบอย พระรองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน EP หน้านะครับEP นี้ก็ขอให้พี่ๆทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ